เหี้ยกูไม่ไหวแล้วนะ
ไปเที่ยวเสม็ดด้วยกันนะจ๊ะ
ฝากบอกเมียว่า กุญแจอยู่ใต้ตู้ มีกุญแจอยู่ใต้ถุน
มีกุนเชียงอยู่ในถุน
อ่ะ แล้วมึงจะมาบอกกูทำไม
หน้าร้อนทั้งทีถ้าจะให้ดีเราไปเที่ยวเกาะกันไหม ไปทบทวนหัวใจ ไปให้ไกลๆออกจากเมืองหลวง
ว่าไงคะเลย
อะไรของมันเนี่ย
เสียงดังอะไรกันวะ
โอ๊ย ฮีล่า อาการจากการกินยาคุมของมึงเนี่ยมันลามมาถึงสายตาเลยเหรอวะ
กูไม่ได้กินกูอยากมีลูก
เล่นมอญซ่อนผีเฮ้ย